อันนี้ยางนา ปลูกยางนาไว้ จะได้เอาเชื้อเห็ดมาลงเด้บัดนี้ เมื่อวานนี้ก็เอาต้นใหม่มาแซมสามต้น สี่ห้าต้น อันนี้ซุมนี้มันใหญ่แล้ว แล้วก็มีเฮือนรับรองเอาไว้สำหรับรับแขก ติดแอร์พร้อมเรียบร้อย อยู่ทุ่งนาเด้นี่ อันนั้นก็จะเป็นวัดป่า ก็จะมองเห็นยอดเมรุอยู่ แต่ว่าก็ไกลอยู่ดอก บักม่วง เฮือนรับรองแขก ผู้ใดมาเยี่ยมมายาม อันนี้สิเป็นไม้พะยูงไหหลำ อันนี้เสาวรส เอาพันธุ์มาเหยียบใส่นี่เกิดอีหลีอะ นี่ก็มีแต่ไม้พะยูง โตหมดแล้ว อันนี้เลี้ยงปลา ปลานิล ปลาใน ปลานานาชนิด อยู่ในสระนี่ บักคักหนึ่ง นำขอบสระก็จะมีต้นพะยูง ต้นสัก ต้นมะขามเทศ มะขามแปร อิหยังล่ะ อันนี้ต้นหมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพะยูงซะหลายกว่า ปลูกไม้พะยูง แล้วก็ไม้ อันนี้ก็ไม้พะยูง อากาศดีดี ไม้ไผ่กับไม้ไผ่กินซุงกับไม้ไผ่อัน โอ้ย จักเขาเอิ้นไม้ไผ่หยังแหน่ดอก ฮู้แต่กินซุงแหละ กินซุง อันโน้นก็กินซุง อันนี้ก็จะเป็นโรง อนาคตอาจจะเป็นโรงครัวเพื่อทำอาหาร มีชิงช้า ให้เด็กน้อยได้นั่งเล่น ที่เห็นดินขาวๆ อยู่หั่นก็สิแม่นที่คือกัน แต่ว่าเอาไว้ปลูกข้าว แต่ว่าข้างบนนี่ปลูกไม้พะยูง อันนี้ก็สิปลูกพะยูงนี่อีกปีหนึ่ง ตัวนี้ปลูกได้ประมาณ 2 ปีแล้วล่ะ กำลังใหญ่ นี่ครับ อันนี้อนาคตน่าจะทำเป็นโรงอาหาร อาหารตามสั่ง อยู่กลางนาเด้ บ่มีบ้านคนเด้ แต่ว่าปู๊นบ้านคนอยู่ไกลๆ แต่ว่าอยู่หลังบ้านเขา อันนี้คือหลังบ้านของเขา เรามาอยู่แต่สวนของเรา นี่ไม้ไผ่ได้กินหน่อทุกปี หน่อไผ่กินซุงแล้วก็สระน้ำ อยู่ในนี่ว่าจะเฮ็ดซุ้ม เอาซุ้มไม้ไผ่มาตั้งจักหกเจ็ดหลัง ส่วนอันนี้ก็จะเอาเป็นร้านอาหาร ร้านลาบ คือที่ทำอาหารว่าซะเถาะไป ที่เฮ็ดอาหาร ต้นมะกรูด สิอยู่สิยั่งก็อยู่กับการดูแล อันนี้ต้นแผ่บารมี เอามาปลูกไว้สี่ต้น ข้อยมักต้นไม้ตั๊ว ข้อยมักปลูก มันเฮ็ดให้ร่มรื่น ใหญ่หลายละ ท่วมหัว ยื่นมือบ่สุดละ จนสิได้ผูกเปได้ละ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งรับแขก ให้แขกนั่งเล่นใต้ต้นไม้ ซั่นแล้ว นี่ที่เจ้าของหมดละมานี่ นำแถบต้นไม้มานี่ แต่ว่าฝั่งพุ้นเป็นของเขาละ ถนนใหญ่สี่เลนอยู่พุ้น รถแล่นอยู่พุ้น ถนนสี่เลน อันนี้เป็นร้านกาแฟ กาแฟโบราณ เฮ็ดไว้ไป ขายให้ชาวบ้านไป แม่นบ่ได้อยู่ใกล้เฮือนคน แต่ว่าเป็นการซื้อบรรยากาศ ผู้ใดอยากกินกาแฟกับบรรยากาศ <coughs> สวยๆ งามๆ ก็มา นี่ มานั่งจิบกาแฟอยู่นี่ วางโต๊ะวางกาแฟไว้นี่ก็นั่งเบิ่งบรรยากาศซะตั๊ว รอบด้าน อันนี้บักม่วงดกๆ บรรยากาศรอบบ้าน อันนู้นจะเป็นภูเขา แต่ว่ามันมองบ่ค่อยชัดปานใดดอก เพราะว่ามันเป็นเรือนกระจกของ คล้ายๆ กับว่าไฟไหม้แล้วมันเกิด MP 2.5 นี่แหละ อันนี้คือร้านกาแฟ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย ลืมเปิดไฟ คันไฟตัวนี้ติดก็จั่งว่าร้านกาแฟเปิด เพราะว่าคนสิมองเห็นอยู่ถนนพุ้น ติดละ เอาเลือกไฟสีเหลืองมาใส่นี่ เพราะว่ามันเห็นไกล อยู่ถนนก็แนมเห็น นี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศที่บ้าน ข้อยเลยมักแบบนี้แหม อยู่แบบสงบเงียบ หาต้นไม้ปลูก เบิ่งบักม่วงข้อย จะแม่นดกคัก ปีนี้ก็ได้ ดกทุกปี นี่ที่นาไปจั่งซี้ ฮอดป่าอ้อยแล้วก็ไปพุ้น ต้นนี้ก็ดกคัก ใครกว่าจะไปหาซื้อเขากินเด้ กาแฟวิ่งว่าว ทุ่งนาคำมอดเด้อ ผู้ใดสิมาเที่ยวเล่นก็มา ปักหมุดมาเลยครับ กาแฟวิ่งว่าวกาแฟโบราณ ปักมาเลย อันนั้นก็สิเป็นโรงเรียนครับ แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมอยู่อีกฝั่งนี้ บ่มีบ้านคนเฮือนคนดอกอยู่นี่นะครับ มีก็มีห่างๆ มีไกลๆ พุ้น ผมมักมาอยู่จั่งซี้ครับ กาแฟวิ่งว่าวครับ